สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาแกะสลักดอกข่าแบบที่ 2 กันนะครับ เริ่มต้นด้วยการตัดแครอทแล้วกรอเป็นทรงเหมือนเดิมครับ แบบนี้นะครับ ปิดมันแบบนี้นะ จากนั้นเราก็อันนี้กรีดทำก้านไปแล้ว เราก็แบ่งพื้นที่รอบขั้วตรงนี้ครับ เป็น 6 ส่วนนะครับ กรีดแต่ละส่วนเป็นรูปกลีบบัวทำกลีบเลี้ยงก่อนครับ ทำกลีบเลี้ยงก่อนนะครับ กลีบเลี้ยงก็แกะเหมือนกับลายกลีบบัวตูมครับ นะฮะคล้ายๆกลีบบัว จากนั้นเราก็ซ้อครับ <coughs> ซ้อเนื้อระหว่างกลีบนี้ออก นี่ค่ะอย่างนี้นะครับ แพทเทิร์นนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะลูก สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม บางคนก็จะเริ่มแกะกลีบเลย แต่นี่ครูทำกลีบเลี้ยงก่อนนะครับ ถ้าเป็นสบู่ก็สับมันสักนิดนึง ให้เป็นลายเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆ จากนั้นก็เกลาส่วนนี้ให้โค้งครับเกลาส่วนที่เหลือให้โค้ง นะครับ ขยับไฟนิดนึง ปรับไฟนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าแสงมันจะจ้าไปนิดนึง มันจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวขอปรับไฟก่อนนะครับ อันนี้ก็จ้าไปหน่อย เดี๋ยวขอปรับไฟแป๊บนะครับโอเคครับ อันนี้น่าจะดีสุด จากนั้นเราก็แกะลายสับหว่างนะครับ เป็นลายโค้งเกล็ดปลานะลูก เป็นเกล็ดปลานะครับ แต่อย่าเพิ่งเต็มช่องนะฮะ อย่าเพิ่งเต็มช่อง กลีบไม่ต้องยาวนักนะครับ เมื่อรอบแล้วเราก็เซาะเนื้อระหว่างกลีบออกนะครับ เอียงมีดเข้าไป อันนี้แกะแบบแกะทีเดียวแล้วก็เซาะทีเดียวนะครับ ถ้าแกะไปเซาะไปกลีบมันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านี้ อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ครูขึ้นลายให้มันใหญ่เพื่อนักเรียนเห็นได้ชัดนะลูกนะ จากนั้นก็เราทำขอบไปแล้วใช่ไหมครับ กลีบชั้นที่2สับวางครับ ปลายกลีบจะไม่เลยขอบที่เราซ้อออกมานะครับ ปลายกลีบยาวเท่ากันนะครับ เซาะเนื้อระหว่างกลีบออกครับ มองเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นลายเบสิกง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆ ต่อไปครับ สับบางไปเรื่อยๆลูก เอียมีดซ้อออกครับ ถ้ารอยตัดมันจะเจอกันพอดีสบกันพอดีก็จะซ้อออกง่ายนะครับ ตรงนี้ดึงไม่ออกแสดงว่ารอยตัดมันไม่เจอกัน ประมาณนี้นะครับ แกะไปอีกครับ สับวางมาอีก ตรงส่วนนี้ยังกรีดลึกได้นะครับ แต่ถ้าปลายดอกกรีดลึกไม่ได้เดี๋ยวดอกมันจะหักนะครับ ค่อยๆเกลาครับ ประมาณนี้นะครับ ลายจะคล้ายๆกับลายกลีบบัวแหละครับ เพราะแต่ปลายกลีบเนี่ยจะโค้งเท่านั้นเอง แกะสับกว่างมาเรื่อยๆนะครับ จิ้มแทงขึ้นดึงลงแทงขึ้นดึงลงหมุนอย่างนี้ลูก เราจะลากทีเดียวไม่ได้นะครับ เนื้อแครอทมันจะมีความหนาแน่นมากกว่าสบู่ เวลาจับเราจะไม่พยายามจะไม่กำนะลูกนะ ไม่งั้นความร้อนที่ฝ่ามือเราอ่ะ มันจะผ่านไปถึงผัก ทำให้ผักนี่เหี่ยวช้ำได้ง่าย ถ้าเราจับแรงเกินไป เราส่วนนี้ออกบ้างนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันสูงเกินไปเนี่ย เราออกบ้าง ลายจะไม่หย่อนมากลูกนะ เดี๋ยวลายมันจะย้วย ต้องพอดีพอดีลูก ความยาวกับปลายกลีบต้องเท่าๆกัน อันนี้สังเกตครูนอนมีดเกือบระนาบเดียวกับหัวแครอทเลยนะครับ ปลายดอกลายโดยจะกรีดไม่ลึกเลยนะครับลูก เกลาส่วนที่เหลือ ให้มันค่อนข้างเรียวลงนะครับ ตรงนี้ลายมันจะตื้นไปนิดนึงครูซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ถ้าส่วนหัวนี่มันใหญ่มากเราก็ค่อยเกลาเดี๋ยวลงเล็กน้อย ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็แกะสลักต่อ อย่ากรีดลึกนักนะครับแทงไม่ต้องลึกนัก เดี๋ยวยอดมันจะหัก เนี่ยครับ แล้วเราก็แกะสับวางลงมาอีกนะครับ สับวางลงมาเรื่อยๆลายจะค่อยๆเล็กลงและค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะถึงบริเวณปลายดอกแล้วเราแทงลึกไม่ได้ กรีดเข้าไปลึกเดี๋ยวมันจะหักง่ายนะครับ ระยะนี้พยายามอย่าไปจุ่มน้ำบ่อย เพราะแครอทมันจะกรอบนะครับ แครอทมันจะน้ำมันจะซึมเข้าในเนื้อแครอทแล้วแครอทมันจะมีความแข็ง และมีความกรอบถ้าเรากรีด แล้วลึกๆแล้วก็จับแรงอย่างเงี้ย ขณะที่เรากรีดมีดเข้าไปมันโยกใช่ไหมครับเดี๋ยวหัวมันจะหัก ตรงปลายมันจะหักออกมา ซ่อนเนื้อใต้ลายออกนะครับ ค่อยๆซอกเข้าไปตรงปลายดอกนะครับระวังยอดมันจะขาด แล้วก็เกลาต่อนะครับส่วนที่เหลือมันจะอ้วนไปนิดนึงแล้วก็เกลาไม่เรียว ถ้ามันไม่อ้วนก็ไม่ต้องเกลาก็ได้นะครับแกะไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยซ้อออก ตรงนี้ไม่ต้องแทงลึกนะครับก็ค่อยตึงขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะบริเวณปลายดอกแล้วนะครับ ถ้าเราซ้อเราก็ไม่ซ้อออกเยอะ นะครับ ปลายตัวนี้จะอ้วนไปนิดเดี๋ยวก็เกลาไปนะครับ แกะแครอทบางทีสีแครอทไม่ติดมือนะฮะเหลืองไปหมด ประมาณนี้นะครับ ตรงปลายเราไม่ต้องแกะลึกนะครับ แล้วก็ซ้อออกไม่ต้องเยอะ แต่นี่ที่ครูทำออกเยอะเพราะว่าหัวมันอ้วนนะครับ ปลายมันอ้วนครูก็ เกลาไปในตัวเลย ให้มันเรียวเล็กลงเนี่ยครับเลยออกเยอะนิดนึง ลายจะย้วยลงมาหน่อยนะครับ อันนี้ตรงไหนคล่อมลายแล้วก็คล่อมไปนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องสับหว่างกันเสมอละ ตรงปลายปลายดอก แต่ห้ามตัดปลายทิ้งนะครับ มันจะดูด้วนๆไม่สวย เสร็จแล้วนะครับ ดอกข่าลายเกล็ดปลานะครับ เราสามารถจะนำลายเกล็ดปลาเนี่ยไปพัฒนาเป็นลายบานชื่นได้ โดยการเซาะเส้นตรงนี้ครับ เซาะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ารักเล่เราเซาะ ตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ทำเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยลูกเล็กๆ ตรงกลางก่อนและเซาะข้าง มาตรงกลางก่อน แล้วเซาะเส้นข้างนะครับ ทำแบบนี้จนเต็ม ก็จะเป็นลายบานชื่นอีกลายหนึ่ง เราสามารถจะพัฒนาต่อยอดได้ว่าเป็นลายพื้นฐานนะครับลองไปฝึกดูนะครับ ลองไปฝึกดู เสร็จแล้วเราไปจุ่มน้ำเหมือนเดิมรูปการเก็บรักษาก็เหมือนเดิมอะครับก็คือจุ่มน้ำสะบัดให้สะเด็ดน้ำใส่ถุงใส่กล่องปิดฝามัดปากให้สนิทนะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นช่องเก็บผักเอาไว้แครอทจะเก็บได้นานหน่อยนะครับถ้าเก็บดีๆเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับดีไม่ดีอยู่ได้เป็นเดือนด้วยซ้ำไป แต่ผิวมันจะค่อยๆแห้งไปนะครับเวลาเราจะใช้งานเราก็ใช้วิธีว่าเอาไปแช่น้ำเย็นหรือจุ่มน้ำสักครู่หนึ่งน้ำเปล่าธรรมดาสักครู่หนึ่งมันก็จะสดขึ้นมาเนี่ยคือข้อดีของแครอทนะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะใช้งานอะไรเงี้ยอะไรที่เราแกะได้ก่อนอย่างแครอทอย่างเงี้ยเราแกะไว้เลยครับเพราะมันจะสามารถเก็บรักษาได้นาน ลองไปฝึกดูนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ